สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook เพจ Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร และน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใส่รวมกันลงในหม้อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เอ๋ใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ หลังจากนั้นเราโรยผงวุ้นลงไป สิบหก กรัมค่ะ ค่ะ เราก็โรยกระจายให้ทั่วหม้อนะคะ วุ้นเขาจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนเนาะ หลังจากนั้นเราพักไว้ สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นเขาอิ่มน้ำนะคะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราคนสักนิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำขึ้นตั้งไฟค่ะ เราใช้ไฟปานกลางนะคะ ตั้งไปจนวุ้นเขาละลายค่ะ จนน้ำเดือดเลยค่ะ ปกติวุ้นเขาจะละลายนะคะ อุณหภูมิประมาณ แปดสิบห้า องศานะคะ วุ้นที่ใช้วันนี้เอ๋ใช้วุ้นตานางเงือกนะคะ เป็น เอ เอ เนาะ เพื่อนๆก็ลองหาดูค่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าถ้าวุ้นเขายังไม่ละลายจะเป็นเม็ดๆที่ก้นทัพพีเห็นไหมคะ ค่ะ เราก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเม็ดๆแต่ว่าน้อยลงละ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ระหว่างที่ เอ่อ เรานำขึ้นตั้งไฟเพื่อนๆต้องคนตลอดนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ติดก้นหม้อเนาะ ตัวผงวุ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ละลายดีแล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากที่วุ้นเขาละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ สูตรนี้หวานกำลังดีนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่า เอ่อ ยังไงเนี่ยลองชิมน้ำมะพร้าวดูนะคะ ถ้าน้ำมะพร้าวเขาออกรสเปรี้ยวเนี่ยจะต้องเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป สามร้อย กรัมค่ะ อันนี้สามารถปรับได้นะคะ สำหรับเนื้อมะพร้าวเนาะ ค่ะ เราก็คนนะคะ ระหว่างนี้นะคะ จะเห็นว่า เอ่อ เขาเป็นฟองนะคะ เพื่อนๆช้อนฟองออกนะคะ ค่ะ เราก็ตั้งต่อจนเขาเดือดเลยค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆช้อนฟองไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ จะสังเกตว่าเขาเริ่มเดือดแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็ช้อนฟองทิ้งค่ะ พอเขาเดือดแล้วนะคะ เราสามารถปิดไฟได้เลยค่ะ ระหว่างนี้มีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองทิ้งค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตักใส่ถาดค่ะ ยกลงจากเตาตักใส่ถาดนะคะ ถาดไซส์นะคะ วันนี้ที่เอ๋ใช้เนี่ยเป็นถาดที่เขาใช้ทำขนมไทยเนาะ ขายเนาะ ถาดประมาณ สิบคูณสิบ ค่ะ เก้าคูณเก้า หรือว่า สิบคูณสิบ ก็ได้ จะได้อยู่ที่ประมาณ สอง ถาดค่ะ เวลาที่เราตัก เอ่อ วุ้นใส่ลงในถาดเนี่ย พยายามให้เนื้อมะพร้าวเขากระจายตัวนะคะ ให้ทั่วๆถาดเนาะ ค่ะ เอ่อ มีฟองเราก็ช้อนฟองทิ้งนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักวุ้นให้เย็นนะคะ แล้วก็ให้เขาเซตตัวก่อนเนาะ แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ เราจะไม่นำวุ้นเข้าตู้เย็นทั้งที่เขายังร้อนนะคะ วุ้นเขาจะเซตตัวที่อุณหภูมิปกติเนาะ ค่ะ อันนี้เราก็นำเข้าตู้เย็นแล้วเอแช่เอาไว้ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ เขาก็เซตตัวดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ วุ้น เอ่อ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็แช่เย็นชื่นใจเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เขาทำขายนะคะ เพื่อนๆ ลองทำดูแล้วก็วุ้นไม่คายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เนื้อของวุ้นเนี่ยก็เด้งกรอบดีค่ะ ค่ะ เราก็ตัดได้ไซส์ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ วุ้นที่ได้ก็จะเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะคะ เนื้อเขาจะแน่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหักดูกันค่ะ ดูความกรอบเด้งของตัววุ้นนะคะ ค่ะ จะสังเกตว่าเนื้อวุ้นเขาค่อนข้างจะกรอบเลยค่ะ กรอบเด้งนะคะ แล้วก็หวานกำลังดีด้วยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับเมนูขนมไทยอีกหนึ่งเมนูนะคะ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมสูตรนี้เพื่อนๆนำไปทำขายได้เลยค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เมนูวุ้นซึ่งเหมือนจะทำง่ายแต่บางครั้งก็ทำไม่ง่ายนะคะ ค่ะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook เพจ Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ